สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time นะครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแจ้งข่าวกำหนดการโอนเงินของผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ นะครับ ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม หลังจากที่ท่านโฆษกสำนักงานประกันสังคมนะครับ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์มือถือผ่านรายการสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะครับ ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อช่วงเย็น ตอนนี้ก็มีข้อสรุปออกมาแล้ว แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามีการแบ่งแต่ละมาตราเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ ผมขออนุญาตเรียงเป็นมาตรานะครับ สามสาม สามเก้า และ สี่สิบ เริ่มกันที่มาตรา สามสิบสาม นะครับ มาตรา สามสิบสาม เนี่ย ใน สิบสาม จังหวัดแรกท่านจะได้ สอง เดือนนะครับ เดือนแรกได้รับกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดือนที่สอง หรือว่างวดที่สองนะครับ จะได้รับกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ อีกคนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ย เอ่อ ก็จะได้รอบที่สอง หรือว่างวดที่สอง เฉพาะ สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ซึ่งกำหนดการโอนก็จะได้รับกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ อีก ห้าพัน บาทนะครับ ทีนี้ไปมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สี่สิบ แบ่งย่อยเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ใน สิบหก จังหวัดหลังนะครับ ที่ประกาศล็อกดาวน์แล้วจะได้รับการเยียวยา หนึ่ง เดือนนะครับ ก็คือที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหาคม ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ อันนี้จะได้รับการโอนเนี่ยวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ นะครับ ส่วนมาตรา สี่สิบ ที่สมัครใหม่นะครับ ใน สิบสาม จังหวัดแรก จริงๆต้องบอกว่าใน ใน สาม จังหวัดแรกนะครับ ก็คือที่ท่านโฆษกแจ้งว่า สิบสาม จังหวัดแรกเนี่ย ก็คือบางท่านอาจจะเพิ่งไปแก้ไขข้อมูลนะครับ ไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนอะไรเงี้ย แล้วข้อมูลมันเพิ่งอัปเดตนะครับ รวมถึงอีก สาม จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ที่รวมอยู่ในการสมัครในรอบเดือนสิงหาคมด้วยนะครับ อันนี้ท่านจะได้รับทีเดียวเนี่ย รวดเดียว สอง งวดเลยนะครับ ก็คือได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะนั้น สิบสาม จังหวัดมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดที่สมัครใหม่ หรือว่าที่เพิ่งประมวลผลการอัปเดต แล้วเพิ่งจะได้รับสิทธิ์ในช่วงรอบวันที่ เจ็ด ที่ แปด กันยาที่ผ่านมานะครับ จะได้รับทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็จะโอนกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสี่ นะครับ ส่วนมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ที่ได้รับงวดแรกไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ งวดที่สอง ท่านจะได้รับในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ นี่คือกำหนดการโอนเงินของผู้ประกันตนตามมาตราต่างๆ ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็มีทั้งได้รับงวดแรกและก็ได้รับงวด เอ่อ ที่สอง รวมถึงที่ได้รับทีเดียว สอง งวดนะครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทราบ ส่วนการทบทวนสิทธิ์นั้นเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติม แอดมินจะสรุปให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ เพราะว่า เอ่อยังเฝ้าดูอาการวัคซีนเข็มที่สองอยู่นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยสวัสดีนะครับ